สวัสดีครับมื้อนี้วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับ นี่คือบ้านโพนนาดีนะครับตำบลหนองผืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2287 นะครับ ถนนเส้นนี้จะเริ่มจากอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปอำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่ข้ามเทือกเขาภูพานนะครับ เป็นถนนที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้พาพี่น้องเดินทางไปนะครับ เอานี่นะครับนี่เริ่มแล้วนะครับ เป็นถนนที่จะขึ้นเขาเทือกเขาภูพานนะครับ ที่มองเห็นนะคือเทือกเขาภูพานนะครับ อันนี้เป็นเขตบ้านโพนนาดีนะครับตำบลหนองผืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับพี่น้องเบื้องเป็นถนนที่มีความสวยงามนะครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นนาฝนกับพี่น้องสองข้างทางกับทำหน้านะครับ เดี๋ยวเห็นเขียวๆเป็นเขานะครับ ส่วนมากซุมื้อนี่การทำนาก็สิเป็นหน้าวานครับบ่ได้ดำแล้วนะครับ วานเอาหน้าหวานนะครับ ก็เริ่มเขียวแล้วครับ อันนี้เป็นทางโค้งจักน้อยนะครับ มีร้านกาแฟร้านหนึ่งชื่อว่าคิวคิวกาแฟนะครับ นี่ครับเห็นเขาเขียวๆเห็นเทือกเขาภูพานเขียวๆนะครับเทือกเขาภูพานตางานเทียมฟ้านะครับ เขตอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขาวงดงอู่ข้าว สาวผู้ไทยงาม น้ำตกผิว ทิวเขาเรียงราย มากมายผ้าห่ม อุดมวัฒนธรรม อ่างวังคำน้ำใส น้ำพระทัยจากในหลวง อันนี้คือคำขวัญของอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ ถนนสองเลนนะครับ เป็นถนนเส้นทางลัดจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดสกลนครนะครับ ไปจังหวัดมุกดาหารก็ได้นะครับ ขึ้นไปนี่สิเป็นอำเภอเตางอยนะครับ ถ้าตรงไปถ้าแยกขวาก็จะไปอำเภอดงหลวงนะครับ เอานี่จะเริ่มขึ้นเขาแล้วครับ จะมองเห็นเทือกเขาภูพานสวยงามครับ ขึ้นเขาบริเวณนี้ก็จะมีความชันจักหน่อยนะครับเด้อเอาชันอีหลีล่ะชันชัน นะครับถ้า เบิ่งในกล้องนะครับอาจสิบ่ชันนะครับแต่ว่าถ้า ในสภาพจริงแล้วก็มีความลาดชันนะครับก็ต้องระวังนะครับในการขับขี่ นะครับ นี่ครับกำลังเริ่มขึ้นเขาครับนี่ครับ รถลงเขามาต้องระวังครับรถลงเพราะว่าก็มีความลาดชันพอสมควรนะครับนี่ครับ แต่ว่ามองในกล้องนะครับอาจสิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจสิบ่เห็นความลาดชัน แต่ว่าสภาพจริงแล้วก็ขึ้นเขาครับบริเวณนี้ครับรถกำลังขึ้นเขานะครับผมต้องเร่งความเร็วจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ขึ้นเขานะครับขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้วครับนี่ นะครับขึ้นเขา อันนี้อยู่บนไหล่เขานะครับนี่อยู่บนไหล่เขา ถนนจะเลาะๆไปตามไหล่เขานะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นเขตอำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่นะครับขวามือสิเป็นจุดชมวิวมีรถจอดอยู่ นะครับมองลงไปก็จะเห็นอำเภอเขาวงนะครับ ก็จะเริ่มขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ครับเทือกเขาภูพาน นะครับก็ถือว่าเป็น เทือกเขาที่ เขตแดนนะครับระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารนะครับนี่กำลังขึ้นเขาเลยครับตอนนี้ก็ขึ้นเขา มองนี่ก็ชันจักหน่อยครับชันอยู่ได้ครับนี่ได้แต่ว่ามองในกล้องอาจสิบ่ชันครับ นะครับรถขึ้นก็สิบ่ปานใดแต่รถลงต้องระวังครับเพราะว่ามันเร็วนะครับนี่รถขึ้นนะครับ ผมกำลังขึ้น เขาครับ เร่งความเร็วจักหน่อย นี่พอขึ้นมองนี่ก็สิช้าๆนะครับเพราะว่ามันก็ชันเติบ ด้านขวามือนะครับสิเป็น น้ำตกตาดทองนะครับอยู่ในเขตอำเภอเขาวงอยู่นะครับ ก็จะมีลำห้วยนะครับลำห้วยเล็กๆนี่ก็จะเป็นเขตแดนระหว่าง จังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ที่เขาเขตจังหวัดมุกดาหารแล้วครับบัดนี้ นะครับขึ้นเขามา จักน้อยนะครับที่มีลำห้วยนะครับก็ที่กั้นระหว่าง จังหวัดมุกดาหารกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ได้ลงไปเป็นน้ำตกตาดทองนะครับจากนั้นก็ได้เอาสันเขาเป็นเขตแดนนะครับ อันนี้คืออยู่บนเขานะครับอยู่บนเทือกเขาภูพานแล้วครับขึ้นมาแล้วนี่ครับ นะครับเทิงผู้เทือกเขาภูพานก็สิเป็นที่ราบนะครับที่ราบสูงๆนะครับแล้วก็ที่คอยลาดชันลงไปพุ่นแล้วครับทางจังหวัดมุกดาหาร อันนี้อยู่บน หลังเขาแล้วครับถ้าพูดง่ายๆก็อยู่บนหลังเขา นะครับ ป่าบริเวณนี้นะครับอาจสิ มีการเข้ามาทำกินแหละครับเห็นปลูกต้นกฐินณรงค์นะครับ ก็แสดงว่าจัดสรรให้พี่น้องเป็นที่สปก.นะครับ ให้พี่น้องทำกินได้นะครับ แต่ว่าซื้อขายกันบ่ได้นะครับเพราะว่าอยู่เทิงหลังเขา นะครับเป็นที่สาธารณะ แต่ว่าให้ ประชาชนนะครับเข้ามาทำกินได้โดยการจัดสรรให้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้นทาง รถอาจสิบ่หลายนะครับแต่ว่าก็ ผู้ที่เคยเที่ยวนะครับก็สิมาประจำนะครับจั่งผมนี่ ถ้าไปจังหวัดสกลนครก็สิขึ้นมาทางเส้นนี้แหละครับ อยู่หลังเขาครับเดี๋ยวนี้อยู่บริเวณหลังเขา คันพี่น้องมานะครับถ้าสิ ขี่รถชมวิวนี่ก็เหมาะนะครับเพราะว่าเป็น ถนนเส้นที่มีความ สวยงามนะครับของ ธรรมชาตินะครับป่ายังอุดมสมบูรณ์ นะครับถนน โค้งนะครับโค้งมีโค้งมีหยังนี่สวยงามครับ เดี๋ยวที่พาพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆได้ครับ ก็จะเห็นพี่น้องอยู่สองข้างทางครับเป็นบ้านนะครับบ้านมีบ้านนะครับเป็นบ้านแต่ว่าก็บ่หนาแน่นครับเป็นบ้าน เป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่ที่เราเห็นนะครับ อาจสิมาจับจองเป็น ทำที่ทำกินนะครับ แถวนี้บ่รู้ว่าเป็น สิทธิ์การทำกินได้จั่งใดนะครับหรือว่าจัดสรรอยู่ ข้างขวาอันนี้ขึ้นเขานะครับนี่เด้อเมื่อกี้นี่ขวามือนะครับเป็นร้านอาหารริมบึงปลาเผา อันนี้เริ่มขึ้นเขาอีกจักหน่อยแล้วครับก็ชันจักหน่อยก็ต้องเร่งความเร็วจักหน่อยครับ นี่ครับแต่ว่าลงอันตรายเลยครับลงเห็นบ่เป็น แผงกั้นลายๆนะครับเพราะว่าอันตรายครับการลงต้องใส่เกียร์ต่ำ นี่ครับรถลงเขามาผมกำลังขึ้นเขาครับ ขึ้นไปอีกสั้นหนึ่ง ขึ้นมานี่นะครับที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเรียกว่า บ้านสารแวนะครับ ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับผมที่เลี้ยวเข้าไปบ้านแก่งนางนะครับก็ที่เลี้ยวตรงบริเวณบ้านสารแวนะครับนี่คือถนนที่เลี้ยวไป นะครับด้านข้างๆซ้ายมือเมื่อกี้เป็นสถานีตำรวจนะครับสถานีตำรวจกกตูมนะครับ นี่ผมเข้ามาบ้านสารแวนะครับ เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ก็เริ่มดีนี่บ้านสารแวนะครับ ตำบลกกตูมนะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้เลี้ยวเข้ามานี่สิเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับทางหลวงชนบทมห มหหมายถึงมุกดาหารนะครับหมายเลข4012นะครับ นี่ครับถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนทางหลวง ชนบทมห4012นะครับ ทางหลวงชนบททางหลวง แผ่นดิน ชนบท นะครับสิเลี้ยวไป ตามถนน 4012 อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านสารแวนะครับ โรงเรียนบ้านสารแว ก็ถือว่าอยู่เทิงเขาเลยครับอยู่เทิงเขาก็สิเป็นมีภูเขาอีกเลยครับเป็นภูเขาเป็นลูกเป็นลูกไป นะครับแล้วก็สิค่อยลาดชันลงไปพุ่นละครับทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้ถือว่าอยู่หลังเขานะครับอยู่บนเขา นี่ครับพี่น้องที่เห็นวิวสวยนะครับถนนก็ดีครับเพิ่นเฮ็ดใหม่ช่วงนี้ครับ นี่ครับเป็นหมู่บ้านสารแหว่แต่เก่านี่ด้านขวามือนะครับเป็น เทศบาล ตำบลกกตูมนะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลกกตูมเก่า นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายไป นะครับเดี๋ยวจะอยู่ทางหน้านะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เพิ่นมาสร้างใหม่อยู่ด้านซ้ายมือเดี๋ยวใกล้สิถึงแล้วครับผมสิถ่ายให้เบิ่ง นะครับเป็นสำนักงานนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกกตูม นี่ครับนี่ครับด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับด้านซ้ายมือนี่ครับเป็นสำนักงานนะครับ เทศบาลตำบลกกตูมนะครับนี่หลังคาแดงๆเพิ่นมาสร้างอยู่นี่นะครับ นี่คือถนนทางหลวงชนบทมห4012นะครับมุกดาหาร4012นะครับอันนี้สิไป บ้านแจงนางนะครับบ้านแจงนางแล้วก็สิไปบ้านตาเปอะ พูดแล้วครับไปออกบ้านพังแดงนะครับไปจดกับถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2287นะครับ ไปอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นะครับถนนก็สอดกันหมดเลยครับซุมื้อนี้ นะครับก็สิมีบ้านไปเรื่อยๆนะครับบ้านแรกนะครับที่ถัดจากบ้านสารแหว่มานี่เรียกว่าบ้านปากช่องนะครับ เดี๋ยวยังบ่ถึงนะครับ หมู่บ้านเล็กๆครับบ้านปากช่อง ตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นะครับทางบนเขาส่วนมากพี่น้องก็ที่ ทำอาชีพ นะครับปลูกมันปลูกอ้อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นปลูกยางพารานะครับ ยางพาราปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกไม้ผลไปนะครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าส่วนมากคือยางพารานะครับที่หลายๆ สวนยางพารานะครับ ก็สิมีถ้ำหน้าแน่นะครับหม่องลุ่มๆ รถก็บ่หลายครับรถห่างๆก็สิมีนะครับเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้าน รถสิไปหมู่บ้านนะครับ สิบ่แม่นถนนเส้นหลักครับถนนเส้นนี้ เป็นถนนทางหลวงชนบทมหนะครับย่อมาจากมุกดาหารนะครับ4012นะครับ ก็สิมีบ้านตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเอานี่ หมู่บ้านแรกนะครับนี่เอาเป็นหมู่บ้านปากช่อง นะครับ ถัดจากบ้านสารแหว่มานะครับบ้านปากช่องนะครับ ตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นี่ครับ บ้านปากช่อง อยู่เทิงหลังเขาแหละครับบ้านปากช่องนะครับ อยู่ห่างจากอำเภอดงหลวงนี่โอ้หลายกิโลครับพุ่นล่ะครับประมาณจัก 70-80 กิโล นะครับแต่ว่าห่างจากอำเภอเขาวงประมาณ30 กิโลนะครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับที่หมู่บ้านปากช่องแถวๆนี่ก็ ส่วนมากก็ที่ลงไปอำเภอเขาวงครับไปซื้อของไปนั่นไปนี่ นะครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ใกล้ๆเลยครับ ไปตลาดไป เอาของมาขายก็สิไปอำเภอเขาวงครับเพราะว่าใกล้กว่าอำเภอดงหลวง นะครับเพราะว่าห่างจากอำเภอดงหลวงประมาณ80 กิโลนะครับ ห่างจากอำเภอเขาวงประมาณ 30 กิโลนี่แหละครับ นะครับหมู่บ้านปากช่อง นะครับ สองข้างทางก็จะเป็นสวนยางนะครับซุมื้อนี้ เอาเป็นบ้านที่สองนะครับหลังจากปากช่องมาก็สิเป็นบ้านหน้าหินกองนะครับ ชื่อว่าบ้านนาหินกองบ้านนาหินกองนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับอยู่บนถนน เส้นทางหลวง ชนบทมห4012นะครับ บ้านนาหินกอง ตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร มีรถจอด โอ้รถเลี้ยว <laughs> มอเตอร์ไซค์เลี้ยว ต้องระวังครับเพราะบางเที่ยนี่ บ่มีไฟเลยครับรถ ชาวบ้านก็ได้ที่เลี้ยวก็เลี้ยวเราต้องระวังเอานะครับ เอาวิ่งไปเรื่อยๆนะครับได้จุดหมายปลายทางคือบ้านแจงนางนะครับตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ มื้อนี้ผมเดินทางขึ้นมา บ้านแจงนางนะครับเพื่อมา เบิ่งตลาดนะครับตลาดบ้านแจงนาง เป็นตลาด ของพี่น้องบ้านแจงนางนะครับเป็นตลาดเล็กๆแต่ว่ามีของ ที่หาได้ตามธรรมชาตินะครับมาขาย นะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน นะครับที่อยู่ตามภูตามเขานะครับเช่นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ปูปลาหอยกบเขียด แมงกินนูนนะครับ เป็นอาหาร เกี่ยวกับได้จากป่านะครับ พวก ผลไม้เงาะพวกนี้แหละครับอยู่ตลาดบ้านแก่งนางนะครับลำไย นะครับมื้อนี้นะครับก็เลยเดินทางขึ้นมานะครับ เพื่อสิมาเบิ่งตลาดนะครับ เอาฝนลิ้นนะครับฝนลิ้น ช่วงนี้เป็นคือคล้ายๆพายุเข้าครับวันที่23 24วันอาทิตย์วันจันทร์ นะครับที่มีฝนตก มื้อเช้าก็ตกครับเอาเดี๋ยวนี้กำลังรินลงมาครับ ฝนรินเล็กน้อย ปัดน้ำฝนเดี๋ยวก่อนครับ แก่งนางเขาวงกับประมาณสัก30กิโลนี่แหละครับประมาณ30กิโล นะครับแยกเขามานี่ก็ประมาณจัก10กิโลนะครับประมาณ บ่ถึง10นะครับประมาณจัก7กิโลนี่แหละ จากสารแหว่เข้ามานะครับ แยกจากถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2287มาตามถนนทางหลวงชนบทมห4012นี่ นะครับเข้าบ้านแก่งนางนี่ประมาณจัก7-8กิโลนี่แหละครับ ส่วนมากนะครับ เห็นนักเรียนไปเรียนกันลงไปเรียนหมดเลยครับอำเภอเขาวงอำเภอ กุชินารายณ์ นะครับ อันนี้เรียกว่าบ้านสุขสวัสดิ์บ่ครับบ้านสุขสวัสดิ์ สี่แยกนี่ครับไปห้วยไผ่ นะครับ เป็นหมู่บ้านตั้งใหม่ครับ บ้านสุขสวัสดิ์ จากบ้านสุขสวัสดิ์ก็สิเป็นบ้านแก่งนางแหละครับบัดนี้ นะครับพี่น้องที่อยู่บนเขานะครับเป็นเขตอำเภอดงหลวงแต่ว่าสิใกล้กับอำเภอเขาวงนะครับ ใกล้กับอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เห็นนักเรียนนะครับ มัธยมที่ลงไปเรียน อยู่อำเภอเขาวงอำเภอบัวขาวกันหลายนะครับเป็นรถรับส่ง นะครับเพราะว่าใกล้ทางพี่นะครับ ถ้าเดินทางไปอำเภอดงหลวงก็ประมาณจักสิ70-80กิโลนี่ก็ถือว่าไกลเติบครับ เพราะฉะนั้นที่ใกล้เขตของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องที่อยู่เทิงบ้าน แถบบ้านแก่งนางบ้านนาหินกองนะครับ บ้านนี้ก็ลงไปเรียนหนังสืออยู่ โรงเรียนมัธยมในอำเภอเขาวงนะครับ หรือในอำเภอกุชินารายบัวขาว นะครับ โดยมีรถไปรับส่งครับ โดยมีรถรับส่งนะครับ เป็นรถตู้ รถสองแถวส่วนมากเป็นรถตู้แหละครับซุมื้อนี้ เอาถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับเทิงเขาหลังเขา นะครับเศรษฐกิจดีแหละครับ เพราะว่าปลูกยางพารานะครับยางพารา ปลูกผลไม้ก็ได้ครับนี่ครับที่เริ่มเข้าบ้านแก่งนางแล้วครับบ้านนี้ เอาพาพี่น้องขี่รถเบิ่งหมู่บ้านชนบทนะครับ ตามถนนทางหลวง ชนบทนะครับ โอ้นี่เป็นบ้านสุขสวัสดิ์เด้อครับนี่แยกขวามือไปห้วยไผ่ ยังบ่ฮอดแก่งนางครับ อันนี้เป็นบ้านสุขสวัสดิ์ นะครับ แก่งนางตรงไปอีกนะครับ เอาผม ต้องขออภัยครับ ผมนึกว่าแม่นบ้านแก่งนางแล้วบ่แม่นครับเมื่อกี้นี่เป็นบ้านหมู่บ้านสุขสวัสดิ์นะครับ เป็นหมู่บ้านตั้งใหม่ นะครับถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปพู้นแหละครับ ไปห้วยไผ่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ นะครับ ตำบลโคกตูมนะครับอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ออกจากบ้านสุขสวัสดิ์นี่ก็สิไปบ้านแจงนางนะครับนี่ประมาณจัก3กิโลนี่แหละ นะครับ ถนนก็เริ่ม ซ่อมแล้วครับนี่ ทางหลวงชนบท 4012 ประมาณบ่าย3โมงนะครับ ผมขึ้นมา ประมาณบ่าย3โมงก็กะว่าสิไปประมาณ4โมงแลง5โมงแลงเป็นตลาดแลงพอดีครับ ของบ้านแก่งนางนะครับก็สิเบิ่งตลาดก็สิ ถ่ายตลาดนำครับ แล้วก็สิ หาซื้อ หน่อไม้หน่อไลนะครับ ลงไปแกงกิน ผมขึ้นมาถ่ายตลาดนะครับ เพราะว่าผมเปิดอีก ช่องหนึ่งคือ ช่องนครเลาะตลาดนะครับ นครเลาะตลาดก็เลยขึ้นมานะครับซื้ออาหารนำนะครับถ่ายตลาดให้พี่น้องเบิ่งนำอีกนะครับ ตลาดบ้านแก่งนางนะครับ ติดตามได้นะครับ นครเลาะตลาดนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่พาพี่น้องชมตลาดนะครับ เอาถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ในการเดินทางนะครับพาพี่น้องเบิ่งนะครับ บางเทื่อ พี่น้องบ้านแถวนี้นะครับ ที่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ เอาผมถ่ายเบิ่งเห็นแล้วก็คือฮอดบ้านนะครับเนี่ยเด้อ คิดถึงบ้านก็กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ <laughs> จะเข้าบ้านแจงนางนะครับบ้านนี้นี่ครับบ้านแจงนางนะครับ นี่เป็นป้ายบ้านนะครับ บ้านแจงนางนะครับ เริ่มแต่พี่แหละครับบ้านแจงนาง เอา เริ่มเป็นบ้านห่างๆแหละครับบ้านห่างๆแต่ว่าเศรษฐกิจดีนะครับบ้านแจงนางนี่ก็ได้เพิ่นปลูกยางพารานะครับขายยางได้เดี๋ยวนี้ก็กิโลละ บ่แม่น30 บาทแล้วครับขี้ยาง ก็ถือว่าทำรายได้ดีครับปลูกยางปลูกผลไม้ เห็นทุเรียนก็ปลูกได้เลยครับทางบ้านแจงนางทุเรียนเงาะ ปลูกได้นะครับเพราะว่าอยู่บนเขานี่ปลูกขึ้นนะครับพวกเงาะทุเรียนแก้วมังกรเห็นหลายครับมาวางขายนำตลาด ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับมันก็ปลูกหลายครับ ส่วนนาข้าวสิปลูกน้อยนะครับเพราะว่ามันบ่มีนะครับเป็นที่สูง สิหาที่ลุ่มๆเป็นนาข้าวสิยากนะครับก็สิปลูกทำ พวกมันสำปะหลังนะครับพวกอ้อยพวกยาง พาราครับพวกผลไม้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เลยครับบ้านแจงนางนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ของตำบลกกตูม นะครับเป็นผู้คนที่อพยพมาจากหลายๆที่นะครับมาอยู่ร่วมๆกันนะครับ นะมาเป็นบ้านแจงนางนะครับ ผมได้คุยกับ ผู้เก่าแก่ของบ้านแจงนางก็ว่า ผู้คนที่มาอยู่บ้านแจงนางเนี่ยครับสิอพยพมาจากหลายที่นะครับ มาสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับเป็นบ้านแจงนางก็ถือว่าบ้านใหญ่ มีลำห้วยน้ำที่ไหลผ่านนะครับคือลำห้วยทราย นะครับก็ถือว่าเป็นลำห้วยที่มีความสำคัญนะครับลำห้วยทรายนะครับไหลไปตกแม่น้ำโขง นะครับ ไหลจากพี่แหละครับไป จากทางบ้านแจงนางพี่ละ ถึงแล้วครับนี่คือบ้านแจงนางนะครับแต่ว่าผมสิ เลี้ยวเขาวัดนะครับวัดบ้านแจงนางนะครับนี่เป็นวัดอยู่ด้านขวามือ นะครับ ผมสิเลี้ยวเข้าวัด ผมสิไปจอดอยู่ตลาดนะครับ เพื่อสิเบิ่งตลาดนะครับถ่ายตลาดให้พี่น้องเบิ่งนำเอานี่ครับเข้าประตูโขงวัดบ้านแก่งนาง เดี๋ยวเห็นโบสถ์นะครับนะเป็นโบสถ์หรือสิมนะครับโบสถ์บ้านแก่งนางนะครับนะเอาฝนตกนะครับ อาจจะเป็นขี้ตมจักหน่อยนะครับ อันนี้โบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์เป็นสิมเอาถึงแล้วทั้งหน้าหลังโบสถ์ไปที่เป็นตลาดบ้านแก่งนางครับ เอาก็สิจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามาฮอดแล้วนะครับ บ้านแก่งนางนะครับก็สิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับก็ขอกำลังใจในเด้อครับเด้อกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ยังบ่ได้ติดตามนะครับแต่ผู้ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกทุกท่านนะครับเด้อเอาต่อไปก็สิถ่ายตลาดให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ